ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ O-N Friend City โอมณนนท์ First Fan Meeting in Thailand แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมนนท์กรภัทรเกิดพันธ์ครับ โอมภวัตครับ
ไม่ได้อยากแล้วไม่อยากทำแบบนี้ มันผิดจริงๆก็เพราะรู้ว่าผิด ก็ได้แต่โทษทีที่ฉันทำไป ฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว ก็ผิดจริงๆอย่างนี้สมควรตาย แต่จะให้ทำไงเมื่อทั้งหัวใจ รักเธอ
ขอเสียงให้พอด้วยครับ
พันเปลี่ยนไปได้ทุกทางทุกอย่างอยู่ที่เธอ ว่าจะเจอท้องฟ้างามหรือเจอเมฆ
เสียงดังที่สุดให้กับน้องชายของผมครับ
พันเปลี่ยนไปได้ทุกทางเธอทำให้เรื่องวกวนเธอเปลี่ยนเป็นเรื่องสองคนในร่างเดียว ความรักมันเป็น อย่างนี้ มี ทุกข์มีสนใจ
มันมีอะไรอะไรที่มีประโยชน์มากมายเหลือเกิน ว่าแต่คนสวยเธอชอบแบบไหนเธอชอบใบเล็กหรือว่าใบใหญ่อย่าเพิ่งเบื่อกันถ้าวันทั้งวันฉันเอาแต่ถามเรื่องใคร
เป็นแฟนได้ไหม
ขอเป็นแฟนได้ไหม
รู้จัก
ขอเป็นคนรู้ใจ
รักเธอได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมขอรักเธอ
ได้ไหม
เป็นแฟนได้ไหมขอเป็นแฟนได้ไหม
เป็นคนเอาจอ
ขอเป็นคนเอาใจ รักเธอคนเดียวคนเดียวคนเดียวขอรักเธอคนเดียวทั้งใจ
ไข่มาแล้วจ้ะไข่พี่มีไข่สองใบสนใจไหมแต่มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่พี่ใส่เอาไว้ในเป๋ากางเกงฝากไข่ไว้ก็ไม่ได้พี่เลยพกไข่ไว้กับตัวเองไข่เป็ดทั้งขาวทั้งใหญ่เวลาเดินไปมันก็ห้อยโตเตงทางเหนือแค่อยากเอาให้เขาพูดกันว่าหามีไข่ให้ถ้าเห็นน้องสาวคนสวยพี่พูดเลยว่าเป็นตีไข่ได้ มีแต่ตัวกับไข่อีน้องเลยนั่งไข่หัวไข่หัวพูดออกมาจากใจแล้วจะบอกออกไปใครเป็นแฟนตัวเนอ
สนุกมากครับ คือก็รู้สึกว่า เรียกว่าผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีราบลื่นเนาะเพื่อนเนาะ
ดีดีดีมากเลยครับ ครับผม
ครับราบรื่นดีครับก็คิดว่าหวังว่าทุกคนกลับไปก็จะมีความสุขกันกลับบ้านทุกคนครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติใครแบบคิดถึงกันอีกก็
ครับผม
ไม่แน่ในอนาคตอาจจะได้มีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างเห็นแฟนคลับแบบ joy เต็มที่เสียงกรี๊ดแบบรั่นฮอลเลย
ดีเยี่ยมครับ
ครับ
ดีเยี่ยมเลยครับ
เออหายเหนื่อยเนาะหายเหนื่อยเนาะ
ดีเยี่ยมทุกคนบอกเลยว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ครับ
ใส่หน้าอะไรกันครับ มันไม่ได้เลยเหรอ
ได้
ได้ลูก
ก็เขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เหนื่อยไปด้วยกัน แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับพวกผมก็เต็มที่กันมาก
ครับ ทุกคนนี่บอกเลยว่าอยากจะเอาน้ำผึ้งมะนาวไปให้คนละแก้ว ทุกคนตะโกนร้องดังมาก ดังมากดีเยี่ยมเลยครับผม
ๆ ครับ
เห็นว่าเพลงเราได้มีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะเพลงที่เรานำมาโชว์
อย่างโอมอ่ะ part เดี่ยวคุณเป็นยังไงบ้าง คุณตั้งใจกับโชว์นี้ยังไงบ้าง
พอดีว่าผมก็อยากจะทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ครับผม
ผมก็เลยหาอะไรที่มันค่อนข้างไคลแม็กซ์ ซึ่งไม่บอก
ที่แบบว่า
เดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดูเผื่อเขาได้ไปเห็นอะไรเงี้ย
แต่เป็นว่าบอกเลยว่าคุณเนี้ยอันเนี้ยคุณตั้งใจมากๆ
ครับ
ผมเห็นคุณซ้อมคุณแบบ
ตั้งใจมากๆ
เอาจริงอันนี้คือมันจะมีโชว์เนี้ยของเขาอ่ะมันมาเขาซ้อมก่อนที่จะเริ่ม process การซ้อมโชว์อื่น ๆ ของคอนเสิร์ตนี้อีกครับผมก็เพราะว่าก็น่าจะเป็นหลายเดือนเดือนกว่าๆเหมือนกันกับโชว์นี้
ครับ เป็นประมาณเดือนหนึ่งได้ ใช่ครับก็
ครับผมเขาก็ตั้งใจมากจริงครับ
ใช่ครับ แล้วของเดี่ยวของคุณเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวผมก็ตามสไตล์ครับ ตามสไตล์ครับก็จะ เขาเรียกว่าอะไรคนคาดหวังอะไรเราก็ให้อย่างนั้น
อ่า
เราก็ให้อย่างนั้น ถึงแม้ว่าบางทีมันจะขัดกับเรานิดหน่อย แต่เราทำได้
ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับผู้
ใช่ใช่
ฟังผู้ชม
มันได้
ครับ
สนุกมากเลยครับเหนื่อยมากเลยตอนนี้
เราในฐานะของคนทำโชว์แบบว่าจบไปหายเหนื่อยไหมคะถึงขนาดนี้
ไอ้เอ่ยครับ
หายแล้วครับเนี่ยครับผมหายแล้ว
เออยังเหนื่อยอยู่ครับยังเหนื่อยอยู่ ยังเหนื่อยอยู่ครับ หายใจไม่ทันขอออกซิเจนได้ไหมครับ แต่สนุกครับผมคิดว่าคือคิดว่ามันเป็นมวลบรรยากาศที่ดีที่แบบว่าทุกคนได้มาจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้มันซีรีส์ช่วงซีรีส์ on อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ได้อะไรหลายๆอย่างอีเวนต์เอยอะไรเอยมันก็ไม่ได้สามารถจัดได้เลยมันไม่ได้มาเจอกันได้อะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นอีเวนต์ที่ครั้งครั้งหนึ่งที่มันเป็นเรียกว่าอะไรหมุดหมายสำคัญของพวกเราทุกคนที่เรานั้นมารวมกันเงี้ยมันก็เป็นมันเติม
เจอกันได้แบบนี้ ครับ
energy ให้เราดีครับผมก็รู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วมันก็เขาก็น่าจะได้มีความสุขกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการ
ใช่ครับ พร้อมลุยพร้อมลุย
แลกเปลี่ยนพลังบวกซึ่งกันและกันครับผม
ครับ
สุดท้ายค่ะ อยากให้ขอบคุณแฟนๆ ทั้งไทยและเทศหน่อยที่ support เรา
ครับ
ได้ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลยนะครับ ทั้งในไทยต่างประเทศ ในฮอลล์ live streaming หรือว่าที่ส่งกำลังใจจากทางบ้านนะครับ
ครับ
ทุกคนเลยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ไม่มีพวกผมในวันนี้แน่นอนครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ก็ฝากติดตามพวกเราต่อไปนะครับแล้วก็ มันครั้งนี้เราวันนี้เราน่าจะเราได้ energy เยอะเลยครับเราได้ energy เยอะเลย
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่า
สดชื่น
มันจะเป็นแรงใจในการทำงานของเราอย่าขำกันสิครับ มันจะเป็นกำลังใจในการทำงานของพวกเราทุกคนครับ ครับผม
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
เออโอเค
ขอตัวพักผ่อนก่อนครับเหนื่อยแล้ว
เออ
ครับ
insert สักหนึ่งเอาโต๊ะ
เหงื่อข้างในนี่หยดติ่งๆเลย